ธรรมะสบายใจ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของความสงบภายในใจ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อยากชวนทุกคนมาพูดคุยในเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง ที่จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นได้จริง ขอเพียงเราเข้าใจและตั้งใจปฏิบัติ นั่นคือ เรื่องของเอาพระไว้ในใจ ชีวิตดีขึ้นทันตา หลายท่านอาจเคยได้ยินมาบ้างแล้ว แต่วันนี้จะขออธิบายขยายความเพิ่มเติม โดยอ้างอิงจากคำสอนของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งได้ให้เคล็ดลับการสวดมนต์ให้เห็นผลอย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังลองนึกภาพดูนะ เวลามีความสุข เราอยากให้ความสุขนั้นอยู่กับเรานานๆ แต่เวลาเรามีทุกข์ เราก็อยากให้มันผ่านไปเร็วๆ นี่คือธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ แต่สิ่งที่หลายคนมักมองข้ามคือ เรามีเครื่องมือวิเศษอยู่กับตัวแล้วทุกคน นั่นคือ พระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งเป็นที่พึ่งสูงสุด เป็นหลักยึดให้จิตใจมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามโลกธรรมต่างๆ เวลาชีวิตเราเจอปัญหา เจอความทุกข์ ความเครียด ความกลัว ความกังวล บางคนก็วิ่งหาทางออกผิดๆ ไปหาหมอดู ไปหาของขลัง ไปหาคนช่วย แต่หลวงปู่ดูท่านว่า จริงๆ แล้วไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลย ของจริงอยู่ที่ใจเราเอง ถ้าใจเรามีพระ ใจเรามีธรรมะ มันจะคุ้มครองเราได้จริงๆ และที่สำคัญ มันช่วยให้เรามีสติ มีปัญญาแก้ปัญหาด้วยตัวเองด้วย หลวงปู่ดูท่านสอนไว้ว่า การสวดมนต์ไม่ใช่แค่ท่องบทสวดไปเรื่อยๆ โดยไม่เข้าใจความหมาย แต่เป็นการที่เราน้อมนำพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ มาประดิษฐานไว้ในใจของเราอย่างแท้จริง การสวดมนต์เป็นการสร้างพลังงานที่ดีงามให้กับจิตใจของเรา เป็นการเตือนสติตัวเองให้ระลึกถึงคุณความดี เป็นการชำระล้างสิ่งไม่ดีออกจากใจ ทีนี้เรามาเจาะลึกเคล็ดลับการสวดมนต์ให้ได้ผลจริงตามคำสอนหลวงปู่ดู่ ซึ่งสามารถสรุปเป็นข้อๆได้ดังนี้ ประการแรก ก็คือตั้งใจจริง ก่อนที่เราจะเริ่มสวดมนต์ ให้เราตั้งจิตตั้งใจให้ดีว่า เราจะสวดมนต์เพื่ออะไร เพื่อบูชาพระรัตนตรัย เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อแผ่เมตตา หรือเพื่อขอพรสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม การตั้งใจจริง เป็นการเปิดใจของเราให้พร้อมรับพลังงานดีๆ ที่จะเกิดขึ้นจากการสวดมนต์ เหมือนเราจะเรียนอะไรสักอย่าง ถ้าเราตั้งใจเรียน เราก็จะเข้าใจและได้ประโยชน์เต็มที่ การสวดมนต์ก็เช่นกัน ถ้าเราตั้งใจจริง ผลก็จะเกิดขึ้นจริง ประการที่สองก็คือเข้าใจความหมายของบทสวด ไม่ใช่แค่ท่องไปตามตัวอักษร แต่ให้เราพยายามทำความเข้าใจความหมายของบทสวดแต่ละบท เช่น บทอิติปิโส เรากำลังระลึกถึงพระพุทธคุณอันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บทพาหุง เรากำลังระลึกถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้า เหนือมารและอุปสรรคต่างๆ การที่เราเข้าใจความหมาย จะทำให้เราเข้าถึงแก่นแท้ของบทสวด และจิตใจของเราก็จะเกิดความเลื่อมใสศรัทธามากขึ้น ทำให้การสวดมนต์ของเรามีพลังและเข้าถึงจิตใจได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ประการที่ 3 ก็คือสวดด้วยจิตสงบ เวลาเราสวดมนต์ให้เราพยายามทำจิตใจให้สงบนิ่ง ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดเรื่องอื่น ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆที่ค้างคาในใจไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วจดจ่ออยู่กับการสวดมนต์ การทำจิตใจให้สงบจะช่วยให้เรามีสมาธิ และเมื่อมีสมาธิ พลังงานจากการสวดมนต์ก็จะรวมศูนย์และส่งผลได้เต็มที่ เหมือนเราเอาน้ำไปรดต้นไม้ ถ้าเรารดทีละน้อยละน้อย ต้นไม้ก็จะดูดซึมได้ดี แต่ถ้ารดน้ำเยอะๆทีเดียว น้ำก็จะไหลทิ้งไปหมด การสวดมนต์ก็เหมือนกัน สวดด้วยจิตสงบ คือการรดน้ำที่พอดีทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประการที่ 4 ก็คือน้อมนำพระไว้ในใจ นี่คือหัวใจสำคัญของคำว่า เอาพระไว้ในใจ เวลาเราสวดมนต์ให้เรานึกถึงภาพพระพุทธรูป หรือพระเครื่องที่เราเคารพบูชา หรือนึกถึงคุณธรรมความดีของพระพุทธเจ้า แล้วน้อมนำสิ่งเหล่านั้นเข้ามาประดิษฐานไว้ในจิตใจของเรา การที่เรานึกถึงพระอยู่เสมอ จะทำให้จิตใจของเรามีเครื่องยึดเหนี่ยว มีหลักประกันความดีงามอยู่กับตัว เหมือนเรามีเพื่อนที่ดีคอยเตือนสติอยู่เสมอ เมื่อเรามีพระอยู่ในใจ เราก็จะเกรงกลัวต่อบาป ไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่ดีงาม และจะน้อมนำไปสู่การกระทำที่ดีงาม หลวงปู่ดู่ยังสอนว่า พระอยู่ที่ใจไม่ใช่เฉพาะตอนกราบไหว้หรือสวดมนต์เท่านั้น แต่หมายถึงในชีวิตประจำวันด้วย ไม่ว่าเราจะทำงาน ขับรถ หรือพูดคุยกับใคร ก็สามารถระลึกถึงพุทโธได้เสมอ นี่คือการภาวนาอยู่กับปัจจุบัน ทำให้ใจไม่ว่างจากพระเลย ประการที่ 5 หมั่นสวดมนต์เป็นประจำ การสวดมนต์ก็เหมือนการออกกำลังกาย ถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำ ร่างกายเราก็จะแข็งแรง จิตใจเราก็จะสดชื่น การสวดมนต์ก็เช่นกัน ถ้าเราหมั่นสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน จิตใจของเราก็จะค่อยๆสะสมพลังงานที่ดีงาม สะสมบุญบารมี ทำให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้น ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมต่างๆ และจะช่วยให้เรามีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต เหมือนกับเราเก็บออมเงินทีละเล็กละน้อย พอถึงเวลาจำเป็น เราก็จะมีเงินสำรองไว้ใช้ การสวดมนต์ก็คือการเก็บออมบุญบารมีนั่นเอง หลวงปู่ดู่ยังสอนว่า ให้อธิษฐานให้ถูกทาง ขอในสิ่งที่ดีงาม ไม่เบียดเบียนใคร และเมื่อขอแล้วต้องลงมือทำให้สอดคล้องกับพร เช่น ขอให้สุขภาพดี ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ไม่ใช่ขอแล้วไม่ทำอะไรเลย ท่านผู้ฟังลองนึกดูนะ เมื่อเรามีพระอยู่ในใจ ไม่ว่าเผชิญทุกเรื่องใด การงาน การเงิน ความรัก หรือสุขภาพ ใจจะไม่ฟูมฟาย แต่จะใช้ปัญญาแก้ไข มีสติและความหวัง เพราะมีพระรัตนตรัยเป็นหลักยึด การสวดมนต์จึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันภัยทั้งภายนอกและภายใน โดยเฉพาะภายในใจ ความโลภ ความโกรธ ความหลง เมื่อมีสติจากการสวดมนต์ เราจะรู้ทันและไม่ถูกครอบงำ เมื่อใจมีพระ เราจะทำผิดได้ยากขึ้น เช่น หากกำลังจะเผลอพูดโกหก เสียงพุทโธในใจจะคอยเตือนสติ หรือเวลาโกรธ ก็จะหยุดทันก่อนลุกลาม สิ่งนี้เองทำให้ชีวิตดีขึ้นทันตา เพราะมีหลักใจคอยกำกับกาย วาจา ใจ หลวงปู่ดู่สอนไว้ว่า ผู้ที่ภาวนาจนใจไม่ว่างจากพระแม้ยามหลับหรือตื่น ก็มีเกราะคุ้มครองอย่างแท้จริง ไม่ใช่เครื่องราง แต่เป็นใจที่มีพระ เมื่อปฏิบัติสม่ำเสมอ ผลจะค่อยๆปรากฏ เช่น ใจร้อนก็จะเย็นลง คนขี้กลัวก็จะกล้าขึ้น คนกังวลมากก็จะปล่อยวางได้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะใจได้รับการชำระอยู่เสมอ แต่การสวดมนต์ก็ต้องคู่กับการทำความดี เช่น ให้ทาน รักษาศีล ภาวนา ช่วยเหลือผู้อื่น พูดจาไพเราะ คิดดี ทำดี ทั้งหมดนี้เป็นการสร้างบุญบารมี ทำให้ใจผ่องใส ชีวิตดีขึ้นเองตามลำดับ บางคนอาจสงสัยว่า สวดมานานแล้วแต่ไม่เห็นผล ก็เหมือนปลูกต้นไม้ ต้องดูแลต่อเนื่อง ไม่ใช่หวังผลทันที ผลจะมาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแน่นอน การสวดมนต์ไม่ใช่เรื่องเฉพาะผู้สูงอายุ แต่เหมาะกับทุกคน ทุกวัย ทำได้ทุกที่ เริ่มจากบทเล็กๆ ง่ายๆ ก็ได้ ขอเพียงสวดด้วยใจที่ตั้งมั่น เข้าใจความหมาย และน้อมนำพระไว้ในใจ เมื่อปฏิบัติตามคำสอนของหลวงปู่ดู่ ท่านผู้ฟังจะสัมผัสได้ว่า ชีวิตค่อยๆ ดีขึ้นจริง ไม่ใช่แค่ภายนอก แต่ภายในใจก็สงบขึ้น เบาสบายขึ้น สุดท้ายนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าปล่อยให้ใจว่างจากพระแม้เพียงขณะเดียว หมั่นสวดมนต์ หมั่นภาวนา ให้ใจมีที่พึ่งอยู่เสมอ แล้วชีวิตจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะพระแท้อยู่ที่ใจ อยู่ที่การกระทำของเราในทุกๆ วัน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีธรรมของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดที่ชอบธรรม ขอให้สำเร็จสมปรารถนา ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีสติปัญญา และสามารถผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายได้ด้วยดี ให้จิตใจเปี่ยมล้นด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ตลอดไป ธรรมะสบายใจ ขอให้ใจคุณสงบในทุกวัน